ก็สวัสดีชาว Fantasy Premier League ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu นะครับผมวันนี้นะผมเราจะมาแนะนำการจัดทีม Fantasy Premier League นะครับใน GameWeek ที่ 10 กันนะครับนะซึ่ง week นี้มีบิ๊กแมตช์ด้วยนะคือ แมนเชสเตอร์ ดาร์บี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคะแนนของเราใน GameWeek ที่ 9 กันนะครับนะว่าเราได้ไปที่เท่าไหร่ได้เงินรางวัลไหมนะแต่บอกเลยว่าเฉียดจะได้เงินรางวัลนิดเดียวนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวดูคะแนนอันดับ 1 ใน SBO Top Premier League GameWeek ที่ 9 นะว่าเขาได้สูงสุดไปที่เท่าไหร่นะที่ได้เงินรางวัลนะครับ โอเคตอนนี้ไปดูคะแนนของเราก่อนนะว่าได้ไปที่เท่าไหร่นะครับไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยเป็นคะแนนของเราใน GameWeek ที่ 9 นะครับได้ไปที่ 97 คะแนนนะครับถือว่าเยอะนะเกือบ100คะแนนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เงินรางวัลนะยังไม่ติด top 20 นะ top อันดับ 20 คือเขาได้ไปที่ 103 คะแนนนะครับ นะอันดับที่ได้เงินรางวัลคือ 103 คะแนนห่างประมาณ 5 คะแนนนะครับ 6 คะแนน 5 คะแนน 6 คะแนนประมาณนั้นก็เสียดายนิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับได้ 97 ถือว่าเยอะนะ ผู้รักษาประตูนะอาริซงเบเกอร์นะครับ 8 แต้มนะของเรา นะลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นะครับ clean sheet แล้วก็โบนัสอีก 2 ด้วยนะอาริซง นี่เดาถูกนะหลังของนิวคาสเซิลนะแดนเบิร์นฟาเบนแชร์ทิปเปียนะครับโอ้โหแต้มมา clean sheet นะ ก็ชนะ พาเลซไป 4-0 นะนิวคาสเซิลนะครับ clean sheet แดนเบิร์นได้ clean sheet ฟาเบนแชร์ clean sheet ด้วย 1 โบนัสอีก 1 ด้วยนะเป็น 7 นะครับแล้วก็ทิปเปีย โดนใบเหลือง-1แล้วก็โบนัสอีก 2 แล้วก็ได้ clean sheet แล้วก็ได้ assist ด้วยนะทิปเปียนะครับ เป็นทิปเปียเป็น 10 คะแนนเลยอ่ะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็แดนกลางครับผมหลุยส์ดีอาร์สนะครับ1 assist นี่คือได้พุ่งล้มเนาะก็เลยเป็น assist ไปนะครับ ได้ 3 แต้มแล้ว clean sheet 1เป็น 6 แต้มนะหลุยส์ดีอาร์ส แบร์นาโด 2 แต้มนะครับ ที่ชนะไบรตันแบร์นาโดเดี๋ยวนี้แบบเหมือนลดบทบาทตัวเองลงไปต่ำมันก็เลยไม่ค่อยได้ assist มั้งไม่ค่อยได้แต้มได้เรื่องยิงอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะนัดหลังๆนี่คือไม่ค่อยมีแต้มเลยนะ2มั่งมีนัดเนี้ยที่ได้13ที่เหลือก็0มั่ง2มั่งนะครับ และนี่เลยครับกัปตันเราถูกนะโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับยิงไป2ประตู นะ1 clean sheet โบนัสอีก3ด้วยนะซาร่า เป็นทั้งหมด16คะแนนนะครับกัปตันเป็น32นะครับผมโคตรเยอะ นะกัปตันถูกนะครับผม มาร์ติเนลลี่ก็อาร์เซนอลนะ2แต้มเท่านั้นมาร์ติเนลลี่นะเสมอเชลซี 2-2 เนาะ แล้วก็เอมโบโมนะว่าแล้วต้องยิงนะเป็นฟอร์ดชนะเบอร์ลี่ 3-0 นะครับ เอมโบโมก็1ประตู1 assist นะ1 clean sheet โบนัสอีก3นะครับเอมโบโม14แต้มเลยอ่ะโอ้โห คิดถูกแล้วที่ใส่ไปนะเจอเบอร์ลี่มันก็ไม่ได้ยากมากนะสำหรับเบนฟอร์ดนะครับผม แล้วก็ฮอยลุนตามทุกนัดนัดนี้ก็ยังยิงไม่ได้เจอเชฟยูก็ยังยิงไม่ได้ นะ2แต้มรัวเลยนัดต่อไปเจอซิตี้คงไม่ต้องใส่หรอกนะไม่น่าไหวปะ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่นัดเจอซิตี้แล้วยิงนะฮ <laughs> อยลุน นะครับ แล้วก็ฮาแลนด์ครับผม8คะแนนนั้น1ประตูโบนัสอีก2นะครับ8แต้มนะฮาแลนด์ รวมทั้งหมดเป็น97คะแนนนะก็นิดนึงนะอีก6คะแนนก็จะได้ละ ถ้าแบบพวกเบรนันโดกับมาร์ติเนลลี่นี่คือถ้าได้แต้มหน่อยก็น่าจะ พอได้ลุ้นอยู่นะครับนะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูคะแนนอันดับ1ใน SBO Top กันนะว่าเขาได้ไปที่เท่าไหร่นะครับไปดูกันป่ะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นคะแนนอันดับ1ใน SBO Top Premier League GameWeek ที่9นะครับได้ไป119คะแนนโอ้โห โคตรเยอะนะครับ ชื่ออะไรนะสุธีพัฒน์69นะประมาณนี้นะครับ ก็ผู้รักษาประตูนะวิคาริโอนะครับสเปอร์6แต้มนะได้ clean sheet ชนะฟูลแลมไป 2-0 นะ ก็ clean sheet โดนใบเหลืองแล้วก็เซฟไป3ได้อีก1แต้มนะก็ตัดลบกันเหลือ6แต้มนะครับผมแล้วก็แดนหลังครับผมแน่เหมือนกันเลยเบิร์นไฟเบนแชร์ทิปเปียนะ6 7 10เหมือนกันนะครับแดนหลังนะเหมือนกันเดะ นะแต่ที่เหลือเราไม่เหมือนเขาไง <laughs> นาแดนกลางแมดดิสันนะสเปอร์นี่แมดดิสันนะ เล่นคู่กับซอนนี่คือแบบโอ้โหเอาเรื่องเลย นะครับก็แมดดิสัน1ประตู1 clean sheet 1โบนัสนะ9แต้มแมดดิสัน เอมโบโมก็เหมือนกันครับ14แต้มเหมือนกันเลยนะครับ เขาแตกต่างตรงซอนกับแมดดิสันนี่แหละที่เขาได้แต้มไป นะซอนฮึงมิน14คะแนนนะครับยิง1ประตู1 assist 1 clean sheet โบนัสอีก3นะซอนฮึงมินโอ้โห14แต้มเยอะนะ แล้วก็ซาร่ากัปตันเหมือนกันครับผมนะ16แต้มนะทั้งหมด นะ บวกกับอีกกัปตันคูณ2ก็เป็น32แต้มนะครับผมแล้วก็เปโดเนโต้1 assist นะแล้วก็โดน1ใบเหลืองนะครับก็เลย4แต้มก็ถือว่าโอเคนะยังมีแต้มอยู่นะเปโดเนโต้ช่วงนี้คือแบบ assist เยอะมากนะแต้มจะประมาณ4 5 4 5อย่างเงี้ย9อะไรเงี้ยมันก็ถือว่ามีแต้มนะเนโต้นะช่วงนี้ฟอร์มดีมาก แล้วก็แดนหน้าเขาครับ ยูเลียนอาวาเลสนะครับ1ประตู1โบนัสโบนัสอีก3นะครับ ก็9แต้มฮาแลนด์ก็8แต้มนะคู่นี้นะครับอาวาเลสกับฮาแลนด์ นะรวมกันเป็นทั้งหมดครับ119คะแนนได้เงินรางวัลไปเลยครับผม 8,000 บาทนะครับโอ้โห โคตรสุด สุดยอดสุดยอดนะครับ อันดับ1นะโอเคเนาะก็เดี๋ยวไปดูการจัดทีมใน GameWeek ที่10กันนะว่าจัดตัวเป็นประมาณไหนนะครับผมไปดูกันไป โอเคนะครับผมก่อนที่ไปดูการจัดตัวนะเดี๋ยวเรามาดูตารางการแข่งขันใน GameWeek ที่10กันก่อนนะครับผมก็ส่งทีมภายในวันเสาร์เที่ยงคืนครึ่งก็ประมาณคืนวันศุกร์เที่ยงคืนครึ่งอ่ะคืนวันศุกร์เที่ยงคืนครึ่งประมาณนั้นนะครับ เป็นคืนวันศุกร์เนาะ ก็คู่แรกจะเตะคืนวันศุกร์ตี 2นะครับ เป็นพาเลซเจอสเปอร์นะครับผมคู่แรกนะ แล้วก็มาที่วันเสาร์ 6:30 นนะครับผมก็จะเป็นเชลซีเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ช่วง3 ทุ่มวันเสาร์ก็เป็นอาร์เซนอลเจอเชฟฟิลด์นะครับบอร์นมัธเจอเบอร์ลี่นะแล้วก็วูฟเจอนิวคาสเซิลในช่วง5 ทุ่มครึ่งนะ แล้วก็ช่วงวันอาทิตย์2ทุ่มนะครับเวสต์แฮมเจอเอเวอร์ตันนะครับ3ทุ่มก็จะเป็นแอสตันวิลล่าเจอลูตันทาวน์นะครับ ไบรตันเจอฟูลแลมนะ แล้วก็ลิเวอร์พูลเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็บิ๊กแมตช์ครับผมนะ วันอาทิตย์4ทุ่มครึ่งนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะ เป็นแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้นะครับผมบิ๊กแมตช์นะคือโอ้โหคู่สุดท้ายสุดเลย <laughs> ครับผม นะประมาณนี้นะสำหรับตารางการแข่งขันนะ ก็ทีมที่เราจัดเป็นประมาณนี้เลยนะ หายแต้มไปเหลือ 0.6 นะครับก็ขอหลีกเลี่ยง บิ๊กแมตช์ละกัน นะไม่ค่อยอยากจะลุ้นเท่าไหร่ก็เอาออกเป็นเอาทีมอื่นละกันเพราะว่ามีทีมที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอะเป็นทีม โหดเจอกับทีมที่แบบอ่อนกว่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ประตูเป็นสตาร์โกชากับโป๊ปละกันเนาะหลังก็เป็นกาเบรียลเบนไวท์แลมซี่อีเกเลลี่นะทิปเปียนะครับ กลางซาก้าลูดิอาร์ตซาร่าซอนแล้วก็เดียบี้นะครับ นะแล้วก็กองหน้าวัตกินคาลัมวิลสันแล้วก็มูบาม่านะครับผม ก็จัดออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับในระบบนะครับ3-5-2นะ คือทีมใหญ่เยอะนะที่แบบว่า น่าจะสู้ได้อยู่ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันประตูเป็นโป๊ปนะ นิวคาสเซิลเจอวูฟยิงวูฟในบ้านมันก็เล่นดีนะแต่ว่านิวคาสเซิลก็น่าจะฟอร์มใช้ได้อยู่อะ ถึงจะแพ้มาก็จริงแต่ว่าแพ้ในยูฟ่าไง นะครับในลีกก็คือแบบฟอร์มยังใช้ได้อยู่นะ ก็เป็นโป๊ปกับทิปเปียแล้วกันนะ ทิปเปียก็น่าจะโอเคนะมีสิทธิ์ได้แอสซิสต์อะไรสักนิดหน่อยนะครับ หลังก็จะเป็นกาเบรียลกับเบนไวท์นะเจอเชฟฟิลด์อาร์เซนอลในบ้านเจอเชฟฟิลด์ก็สบายๆอยู่แล้วนะมีสิทธิ์ clean sheet ด้วยนะครับ จัดไปคู่นี้ แดนกลางก็จะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตกับซาร่าเหมือนเดิมเนาะเจอฟอเรสต์ ก็ตึงแต่ว่ามันเป็นบ้านลิเวอร์ไงบ้านลิเวอร์ก็มีโอกาสที่แบบลิเวอร์ไอ้นี่กว่านะครับ ก็ซาร่ากับตันอีกเหมือนเคยเนาะน่าจะโอเคช่วงนี้นะซาร่า นัดที่แล้ว15นัดต่อนัดก่อนหน้า16เงี้ยโอ้โหเยอะมากแต้ม อันนี้เจอฟอเรสต์ก็น่าจะไม่น่าจะยากนะครับสำหรับซาร่าเจอต่อไปเจอลูตันทาวน์อีกโอ้โหง่ายไปอีกนะครับ ต่อมาจะเป็นกลางก็จะเป็นซอนอ่ะเจอพาเลตก็ บ้านพาเลตก็จริงแต่ว่าสเปอร์ก็ช่วงนี้ฟอร์มดีก็ซอนแล้วกันนะครับ แล้วก็ดีอาบี้กับวัตกินนะเจอลูตันทาวน์นะไปวิลล่าก็เนี่ยดีอาบี้วัตกินเลย2ตัวคู่หน้านะครับ2คนนี้เลยนะน่าจะโอเคอยู่ยิงน่าจะยิงได้อยู่วัตกินนะครับ แล้วก็กองหน้าคนคารัมวิลสันแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะเลือกใครแล้วกองหน้านะมีตัวนี้แหละ จริงพวกฮาแลนด์กับฮอยลุนก็อยากใส่นะแต่ว่าแต้มไม่พอแล้วก็เลยเป็นวิลสันไปก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการ จัดทีมใน GameWeek ที่ 10นะครับผมคร่าวๆไปประมาณนี้นะเป็นแนวทางกันได้นะครับ โอเคเนาะก็เมื่อจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปเข้าไปร่วมจอยลีกนะใครที่ยังไม่เข้าร่วมทำตามได้เลยนะครับ กดที่ League and Cup ตรงนี้นะครับผม Create and Join New League and Cup Join a League and Cup นะครับ Join Invitational League and Cup แล้วก็จะมี league code ให้กรอกเข้าร่วมลีกนะครับ ต้อง add ไลน์ไปก่อนนะครับที่ @sbotopfpl นะครับ ทำตามกติกาก็จะได้ league code เข้ามากรอกเข้าร่วมลีกนะครับผมนะ ก็ลุ้นเงินรางวัลนะครับผมนะ อันดับที่ 11 ถึง 20 นะครับได้ 200 บาทนะครับ อันดับที่ 6 ถึง 10 นะครับได้ 500 บาทนะครับ อันดับที่ 5 นะได้ 1,000 บาทนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ 1,500 บาทนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ 2,000 บาท อันดับที่ 2 3,000 บาทนะครับ และอันดับที่ 1 นะครับผม 8,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เกือบหมื่น นะก็มีให้ลุ้นถึง 20 อันดับนะครับนะก็ สมัครเข้ามาจอยร่วมลีกกันได้นะมาลุ้นกันนะครับนะในการจัดทีมเนาะ นะครับผมนะก็ week ที่แล้วเนี่ยเรา 97 ก็นิดนึงอีกประมาณ 6 แต้มนะพลาดไปนิดหน่อยนะ 2-3 ตัว นะครับผมแม้ก็ได้เงินรางวัลไปแล้วนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ GameWeek ที่ 10 นะ ใครชอบใจการจัดทีมแฟนตาซีแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน GameWeek ต่อไปครับผม bye bye ครับ
Upside down.